รีวิวสอบ midterm ครั้งแรกโดย
นักศึกษาเภสัชคณะธรรมศาสตร์ เอ้ย นักศึกษาธรรมศาสตร์คณะเภสัช
ไปดูกันใน3 2 ตึง
เปิดกันด้วยเช้าแสนสดใสอันสดแสบตา
แสบตาจริงไม่จอไม่จี
เราก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ แต่งนงแต่งหน้า skin care
แค่คิดตาไปหนึ่ง
แล้วก็จึ้งปึ้งสวยด้วยอาหารเช้าก็คือขนมปังกับราดซอสช็อกโกแลต
กินไปอ่านไป
คือมันจะไม่ทันแล้ว
ไม่คือมันอ่านทันแต่นึกออกว่ามันครั้งแรก
สอบไม่ทำครั้งแรก you know
มันเครียด
มันไม่มั่นใจเลิ่กลั่กสุดๆ
สังเกตได้ว่าอ่านตลอดทางจริงแล้วนี่คือนักศึกษาปีหนึ่งที่กำลังจะ
มันยังไม่สาย
สติแตก
แต่กลัวสายนึกออกปะ
นั่งวินยังท่องไปด้วยคิดดูในที่สุดเราก็มาถึงตึกสอบกันแล้วนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนคนแรกไปที่เรียบร้อย
เพื่อนคนที่สองอ่านหนังสือนิดนึงเจอเพื่อนคนที่3 4 5 6 7 8 9 10
เพื่อนเยอะมาก
กองกันอยู่หน้าห้องแล้วก็เติมกำลังใจ
ให้กำลังใจกันเอง
ต้องการกำลังใจจำนวนมาก
อันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าห้องโดยรวมนะคะ
ก็เติมลิปปากไม่แดงไม่มีแรง
นี่ก็คือกลุ่มคนตึงของเราแล้วก็
ปึ้งเข้าห้อง
นี่คือเพื่อนที่นั่งข้างเราตอนสอบนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ตัว
เช็คกระเป๋านู่นนี่
ปึ้งสอบเสร็จเรียบร้อยดีใจมาก
ดีใจเหมือนแบบสอบเสร็จแบบทั้งหมดแล้วทั้งที่เพิ่งสอบไปตัวเดียว
คือให้เวลาหนูฉลองนิดนึงก็จะกลับไปอ่านหนังสือต่อเนาะ
ขอกำลังใจจากเมจเจอกันหน้าตึก
อันนี้ก็นั่งรอรถ EV นะคะ ซึ่งไม่มาสักทีก็เลยเดินเดินเอาแล้วกัน
ถามไปไหนไปสอบก่อนรอ
ไปอ่านหนังสือต่อเนาะยังสอบไม่เสร็จเนาะ
อันนี้เจอใครประธานรุ่นสุด
กับเด็กเภสัชอีกมากมายไก่กองที่มาดูกันที่นี่
นี่มานั่งจดข้อสอบให้น้องกันอะคือแบบโอ้โห
เด็กปีหน้าหายห่วงวิชาต่อไปคือวิชาคณะนะคะ
ตัวดีต้องเดินเฉยๆเข้าห้องสอบอะไรอย่างงี้ปะชิลมากฟังเสียงก็รู้ชิล
ชิ มันยังไม่อ่านก็น่ากลัวอยู่ก็ study กันนิดนึงแล้วก็ warp ไปกินข้าวกัน
ต้องเดินด้วยท้องไงใช่ไหมล่ะ
ก็เห็นแล้วหิว
มีของคาวก็ต้องมีของหวานนะคะ
ตื้อดึงกลับมาอ่านหนังสือ
Happy Meal Time คือผ่านไปไวมากไหม
ออกแนวเมาส์มอยอะ
study กี่โมง
อ่ะปั่นงานส่งฟิชเกมนิดนึงแล้วก็อ่านสรุป blah blah
อันนี้ออกแนวโซน
คือทำไมไม่เดินจีจีแต่แรก
หัวที่มันนั่น
เจอเด็กเภสัชกูที่ 50 ล้านของวัน
ก็เลยเมาไปอ่านไป
ถึงเมา80 อัน 20 อะไร
เปิดซาลอนเย่แล้วก็ไปกินข้าวกันรอบ
ร้านไหนจำร้านไหนไม่ได้แต่ว่าอยู่เชียงสอง
ตัวได้ของหวาน
สดพระนครสุดที่รักของเรา
อร่อยมากเอากลับหอกัน
ไปซื้อแพนเค้กก่อนแล้วก็กลับจริงๆแล้ว
ไปอ่านหนังสือต่อ